สวัสดีค่ะ เปิดร้านแล้วนะคะ ออเดอร์แรกเข้าแล้ว ผัดเลยค่ะ ผัดทำกับข้าวก่อน เรื่องอื่นค่อยว่าทีหลัง ออเดอร์นี้ลูกค้าสั่งเมนูหลายอย่างค่ะ มีข้าวผัด มีผัดพริกแกง ผัดพริกแกงหมูใส่ถั่วนะคะ แล้วก็มีกะเพราหมูสับ หลายอย่างเลยออเดอร์แรก คะน้าปลากระป๋องก็มาค่ะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมส่งค่ะ ส่งน้องคนขับไปค่ะ จากนั้นก็มาทำความสะอาดกุ้ง ทำความสะอาดให้เรียบร้อย รถตลาดมาแล้วค่ะ เราก็จะได้วัตถุดิบที่เราไลน์สั่งเมื่อคืนค่ะ คือสะดวกแบบนี้ค่ะ ไม่สะดวกไปตลาด อยากได้อะไรก็ไลน์สั่ง ตอนเช้าก็ได้ของที่เราอยากได้ มีข้าวสาร มีผักนิดหน่อยเครื่องปรุงค่ะ ไข่น้ำมันพืชขาดไม่ได้กล่องข้าว เราสะดวกแบบนี้เนาะ ขี้เกียจไปตลาดค่ะ <laughs> อยากได้อะไรก็ไลน์สั่ง จ่ายแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าของก็สดเหมือนกันค่ะ จากนั้นเตรียมพริกค่ะ ที่ร้านใช้พริก3อย่างนะคะ มีพริกแห้ง พริกแดงจินดาสด แล้วก็มีพริกแห้งคั่วค่ะ เป็นสูตรของทางร้าน เคล็ดลับค่ะ แม่ค้าอาหารตามสั่งนำไปใช้ได้นะ ปั่นค่ะ ตำไม่ไหว ปั่นปั่นปั่น นี่ค่ะ หอมมากค่ะ พริกสูตรนี้หอมมากค่ะ มีออเดอร์สุกี้เข้า เตรียมผักให้เรียบร้อย วัตถุดิบพร้อม ลงมือผัดได้เลย ออเดอร์นี้เป็นสุกี้แห้ง เสร็จเรียบร้อย ตักใส่กล่อง กะเพราหมูสับค่ะ ออเดอร์มาแรงค่ะ ออเดอร์สุดฮิต ขายดีมากของที่ร้าน กะเพราหมูสับพริกแห้ง มีออเดอร์กะเพราทะเลด้วย น่ากินไหมคะ ส่งคนขับค่ะ คนขับรับอาหารไป ค่ำแล้วลูกค้าคนสุดท้ายลูกค้าหน้าร้านเราก็รับนะคะ ร้านเราเป็นร้านเล็กๆ ง่ายๆบ้านๆขอบคุณค่ะ